สวัสดีตอนเช้าทุกท่านค่ะ คลิปนี้กี้มาแจ้งเรดาร์ตรวจฝนเช้านี้ของภาคเหนือและภาคอีสานนะคะ ไปรับชมรับฟังข่าวกันเลยสำหรับเรดาร์ของภาคเหนือเรดาร์ลำพูนตรวจพบกลุ่มฝนฟ้าคะนองกำลังอ่อนถึงปานกลาง จังหวัดเชียงใหม่อยู่ที่อำเภอเมือง หางดง สารภี แม่ริม สะเมิง ดอยหล่อ สันทราย สันกำแพง แม่ออน ดอยสะเก็ด สันป่าตอง จอมทอง อมก๋อย ดอยเต่า จังหวัดลำพูนทุกอำเภอ จังหวัดลำปาง อำเภอเมือง แจ้ห่ม งาว วังเหนือ เกาะคา ห้างฉัตร เถิน จังหวัดเชียงราย อำเภอเวียงป่าเป้า พาน แม่ลาว จังหวัดแพร่ อำเภอวังชิ้นค่ะ ถัดมาเรามาดูที่อีสานตอนล่างก่อน เพราะน้อยกว่าอีสานตอนบนเนาะ สำหรับอีสานตอนล่างกลุ่มฝนเช้านี้ กลุ่มฝนอ่อนอยู่ในเขตอำเภอหนองกรุงศรี ห้วยเม็ก ยางตลาด จังหวัดกาฬสินธุ์ กันทรวิชัย เชียงยืน มหาสารคาม นาโพ บ้านใหม่ชัยพจน์ บุรีรัมย์ ชุมพวง ลำทะเมนชัย โคราช และประเทศกัมพูชาค่ะ ส่วนกลุ่มฝนปานกลางและกลุ่มฝนหนักตรวจไม่พบ ถัดมามาอัปเดตในส่วนของอีสานตอนบนเช้านี้ ยี่สิบเอ็ด มกราคม หกห้า ตรวจพบกลุ่มฝนธรรมดากำลังอ่อนถึงปานกลาง กลุ่มฝนแรงขึ้นปกคลุมพื้นที่อำเภอเมือง โนนสัง จังหวัดหนองบัวลำพู ด่านซ้าย วังสะพุง ภูหลวง เอราวัณ จังหวัดเลย หนองบัวระเว บ้านเข้า เมือง คอนสวรรค์ เทพสถิต บำเหน็จนรงค์ จตุรัส เนินสง่า จังหวัดชัยภูมิ อำเภออุบลรัตน์ จังหวัดขอนแก่น หล่มสัก วิเชียรบุรี ศรีเทพ น้ำหนาว จังหวัดเพชรบูรณ์ บ้านเหลื่อม เทพารักษ์ ด่านขุนทด พระทองคำ โนนไทย คง โนนสูง พิมาย ห้วยแถลง ชุมพวง สีคิ้ว สูงเนิน ขามทะเลสอ อำเภอเมือง ลำทะเมนชัย จังหวัดโคราชนี่แทบจะทั่วจังหวัดก็ระมัดระวังกันนะคะ พี่ๆน้องๆทุกท่าน อำเภอบ้านใหม่ชัยพจน์ หนองหงส์ นางรอง จังหวัดบุรีรัมย์ค่ะ อันนี้ก็มาเตือนพี่ๆน้องๆให้ระวังฝนตกหนักลมกระโชกแรง และระวังความเสียหายที่จะเกิดขึ้น สำหรับคลิปนี้กี้ขอตัวลาไปก่อน เดี๋ยวคลิปหน้าจะอัปเดตประกาศกับพยากรณ์อากาศประจำวันให้นะคะ ไปแล้วจ้า บ๊ายบาย